ทำอะไรลุง กระบวนท่าเว้ยกระบวนท่ามันเป็นกระบวนท่า กระบวนท่าตกปลา พลังเวทเบ็ดสัมผัส ไม่เคยรู้จักหรือ <laughs> ด้วยพลังเวทเบ็ดสัมผัส มันทำไมจึงไม่ติดวะ มันเป็นปลาอะไรกันวะ สับเท่าไหร่ก็ไม่ติดไม่ติดวะ จืด จืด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  ด้วยกระบวนท่า พลังเวทเป็นสัมผัส ข้าขอ เจ้า จงพิชิต ปลาใหญ่น้อยขึ้นมาให้ข้าได้เชยชมให้จงได้เจ้าอรชร ได้เลยครับท่านลุง อรชรไม่ได้ออกงานมานานแล้วเดี๋ยวขอวันนี้ขอโชว์ฝีมือให้ท่านผู้ชมได้เห็นเป็นประจักษ์แก่สายตาหน่อยนะครับ ตามสบายเลยไว้ชอน เอาปลามา เป็นกับข้าวให้เรา ให้จงได้นะ เพราะเราไม่ได้กินปลากันมาหลายมื้อแล้ว ไม่ได้ตกปลาเลย เสียงดังอะไรวะ เจ๊ไก่ อุ้ยโอ้โหตอกแรง ปลาอะไรตอกแรงอุ้ย โดนเขาให้แล้วท่านลุงโดน โอ้ยด้วยพลังเวทเบ็ดสัมผัส มันไปโดนปลาอะไรขึ้นมาแล้วขอรับท่านลุงพลังมันรุนแรงมากมายมหาศาล ไอ้ยะ อรชร บวกกับพลังเวทเบ็ดสัมผัส ในการใช้กระบวนท่านี้ ก็ได้สามารถ โดน เจ้าปลา อะไร ไอ้ยา มาแล้ว อรชร ในที่สุด เจ้าก็ไปโดนปลา อีหยังวะ น่าจะเป็นปลาสวาย นั่นแหละขอรับท่านลุง ย่า เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาให้ข้า ได้เป็นกับข้าวกับเจ้าบิ๊กเจ้าเขียวให้ได้นะอรชร โอ้ย ได้เลยครับท่านลุง มันไปโดนปลาสวาย ไอ้ยาด้วยพลังเวทเบ็ดสัมผัส ข้าขอสั่งให้เจ้าขึ้นมาเดี๋ยวนี้ อย่าสู้กับข้านานไปเลย เจ้าปลาสวาย เพราะถ้าสู้กับข้านาน ข้าก็จะเมื่อย เอ้ยและที่นี่คือแพลุงเจตเบ็ดสัมผัส ไอ้ยา ตกด้วยวิธีตกแบบเบ็ดสัมผัสนะครับเป็นคันสปิวตกสปิวแต่ว่าไม่ได้ใส่ทุ่นนะครับ เป็นชุด UL เราก็ มาแล้ว เป็นชุด UL เบ็ดตะขอเดียวนะครับ เบ็ดตะขอเดียวตะกั่ว2 กรัม 3 กรัม แล้วก็ปั้นเหยื่อหุ้มตัวเบ็ดเลย มาแล้วครับ อันแน่ มีเถียงมีเถียงอย่ามาเถียงข้าให้เมื่อยปากเลย เจ้าสวาย โอ้ยไอ้ยะ ยอ ไอ้ดีดน้ำใส่ข้า ข้าเปียกก็ว้ย สวิงอยู่ไหนครับท่านลุง ข้าก็ไม่เห็นเลยเหมือนกันสวิง อยู่ไหนวะ ยอ ไอ้ ข้าจะหัวทิ่มล่วงน้ำหรือเปล่าอรชร ข้าให้ดีก่อน แขนข้าเริ่มล้าเหน็บชา เริ่มกิน มานี่เลยเจ้าสวาย ไอ้มันตบน้ำใส่ข้าท่านลุง และที่นี่คือแพลุงเจตเบ็ดสัมผัสเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี โอ้ มาดิ โอ้ย เจ้าอย่าให้ข้า ต้องออกแรงมากเลย เจ้าสวาย ข้าเมื่อยว่ะ เฮ้ย อ้าว จะไปไหนเข้ามา เข้ามาข้า เข้ามาข้าเดี๋ยวนี้ ไอ้ตบน้ำใส่หน้าข้าอีกแล้วข้ายังไม่ถึงวันสงกรานต์ข้ายังไม่อยากเล่นน้ำกับเจ้าหรอกเจ้าสวาย เจ้าไม่ต้องสาดน้ำใส่ข้ามากขนาดนี้มานี่ เฮ้ย แขนไม่มีกำลังเลย แขนหมดเรี่ยวหมดแรง มาเร็วๆมานี่เร็ว แขนข้าจะหมดแรงแล้ว อ้ายได้ละ ได้ตัวแล้ว โอ้ย แขนหมดแรง ยก สู้กันไม่ไหวแล้ว นี่ และแล้วในที่สุดพลังเวทเบ็ดสัมผัสของข้ากับอรชร ก็ได้พิชิตสวายไซงามขึ้นมา และที่นี่คือ แพลุงเจษเบ็ดสัมผัส เขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี 065 7166 716 เล่นข้าซะเมื่อยเลยนะเว้ยแก ตกแบบเบ็ดสัมผัสนะครับชุดสปิวนะฮะ เบ็ดตะขอเดียว โอ้กลืนไปเลย โอเคแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับบ๊ายบาย เดี๋ยวข้าไปปลดปลาไปปลดให้